สวัสดีครับ ตำบลท่าสาป จังหวัดยะลา ถือเป็นตำบลต้นแบบในการเสริมสร้างสันติสุขของพื้นที่สังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งมีพี่น้องไทยพุทธ ไทยมุสลิม อาศัยอยู่ร่วมกัน ด้วยความรัก ความสามัคคี และความสมานฉันท์ ช่วยลดความขัดแย้งในพื้นที่ ก่อให้เกิดสันติสุขได้อย่างยั่งยืน ซึ่งวันนี้ต่อยอดพัฒนา ก้าวหน้า มั่นคง จะพาไปทำความรู้จักกับตำบลท่าสาปให้มากยิ่งขึ้นกันครับ ตำบลท่าสาป อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีพื้นที่ประมาณ 8,500 ไร่ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นพื้นราบ ประกอบด้วย 6 หมู่บ้าน 1,493 หลังคาเรือน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 7,309 คน ประชากรร้อยละ 86 จะนับถือศาสนาอิสลาม และอีกร้อยละ 14 จะนับถือศาสนาพุทธ อาชีพหลักของชาวท่าสาปประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้เฉลี่ยของประชากร 150,000 บาทต่อคนต่อปี
จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลท่าสาปในช่วงที่ผ่านมาทำให้ประชาชนในพื้นที่ไม่มีงานทำไม่ก่อให้เกิดการจ้างงาน ทางส่วนราชการมองเห็นว่าการสนับสนุนโครงการต่างๆ ให้กับประชาชนในพื้นที่น่าจะกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจได้
การดำเนินงานโครงการตำบล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเราสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวมันจะส่งผลดีในเรื่องของภาพรวมเป็นลักษณะของพหุวัฒนธรรมนะครับ
ตำบลท่าสาปได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนตำบลแห่งนี้ เปิดเวทีการแสดงวายังกูเละ คือหนังตะลุงมาลายู ที่ใช้ภาษามาลายูเป็นหลัก เป็นศิลปะการเล่นเงาที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินโดนีเซีย เป็นการแสดงพื้นบ้านที่หาชมได้ยาก
วายังกุเละนี่จะมีหลักคำสอนของศาสนาร่วมอยู่ในตัวด้วย เพราะวายังกุเละแรกเริ่มเขาใช้มาเพื่อที่จะเผยแพร่ศาสนาโดยตรง และว่าวายังกุเละเราก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกชาติในปี 2561 หนังตะลุงโรงเดียวจะเป็นศูนย์รวมของทุกแขนงศิลป์ทุกแขนงศาสตร์และก็ทุกศาสนา เราจะมีพราหมณ์จะมีฤาษีจะมีตัวพระจะมีรูปตัวตลกเอเท่งที่เราหยิบยืมมาจากหนังตะลุงไทยพุทธเข้ามาร่วม แล้วก็จะมีของมุสลิมบ้านเราเป็นชาวบ้านปกติเข้าไปร่วมอยู่ด้วยตรงนั้นฮินดูก็คือเนื้อเรื่องแก่นแท้ของการแสดงวายังกุเละวายังจากที่ไหนก็ตามจะเล่นเรื่องรามเกียรติ์
รู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดศิลปะในแขนงนี้เพราะตอนนี้มันมีอยู่น้อยแล้วครับมีเหลืออยู่แค่2คณะถ้าไม่มีคนสืบทอดวายังกุเละของมาลายูเนี่ยอาจจะสูญหายไปได้ลูกหลานของเราอาจจะไม่ได้เห็นศิลปะแขนงนี้ครับ
ก็อยากให้พี่น้องช่วยกันติดตามชมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของเราชาวมลายู3จังหวัดซึ่งมีที่เดียวในประเทศไทยขอพี่น้องช่วยกันติดตามด้วยนะครับ
Kita ni mengasuh lama dah, mengasuh tak ada main masuk dalam anjung stana.
Ni mengasuh.
ตำบลท่าสาปเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรม เราต่างอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างที่หลากหลาย แต่เรายังคงดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชุมชน เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี
ภายในชุมชนแห่งนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่างเช่น กลุ่มกะลาท่าสาบที่ได้จัดตั้งขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่นำเศษวัสดุเหลือใช้จากกะลามะพร้าว มาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ประดับบ้านต่างๆ โดยดึงเอาภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อนมาร่วมสร้างสรรค์ มีออเดอร์ส่งขายทั้งในและต่างประเทศ
ขอขอบคุณภาครัฐที่สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ความรู้ช่องทางการจำหน่ายทำให้คุณภาพชีวิตของกลุ่มเราดีขึ้นค่ะ
ลูโบดีแยแคมป์คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์แก่คนในชุมชน และเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างความรัก ความสามัคคี และความสงบสุขให้คนในพื้นที่
แรกๆเป็นแนวคิดนะครับระหว่างกลุ่มเยาวชน ซึ่งมาปรึกษาทางผู้ใหญ่เห็นพื้นที่มันเหมาะสม กลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบไปเที่ยวในแนวแคมปิ้งอยู่แล้ว
จากการที่เราเปิดลูโบดีแคมป์ทำให้เรามีรายได้เสริม เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อีกส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือเด็กยากจนในหมู่บ้านของเรา
ที่นี่มีบรรยากาศดี สามารถชักชวนเพื่อนๆมาตั้งเต็นท์ได้ค่ะ มีกิจกรรมให้ถ่ายรูปมากมาย
ขอขอบคุณภาครัฐทุกหน่วยงานที่ดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่ผ่านสภาสันติสุขซึ่งปัจจุบันก็เป็นรูปธรรมแล้วทำให้ในพื้นที่มีภาพลักษณ์ที่ดีทำให้ทุกคนมั่นใจขึ้นที่จะมาเที่ยวนะครับ
นักท่องเที่ยวนะครับได้นำเม็ดเงินเนี่ยลงมาสู่หมู่บ้านรอบๆพื้นที่ก็ได้รับผลประโยชน์โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวมีการใช้จ่ายเม็ดเงินก็ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้น
การพัฒนาในอนาคตเราจะมีรูปแบบการเชื่อมโยงระหว่างรูปแบบดีแคมป์ซึ่งเป็นรูปแบบสมัยใหม่นะครับมาเชื่อมโยงกับรูปแบบของวัฒนธรรมเพื่อที่จะผสมผสานและได้ประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตำบลท่าสาปรับรองจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ
การจะสร้างชุมชนท่องเที่ยวให้ประสบความสำเร็จ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ จะอาศัยเพียงทรัพยากรธรรมชาติ หรือแหล่งประวัติศาสตร์ที่มีอยู่เป็นทุนเดิมเพียงอย่างเดียวก็คงสำเร็จได้ยาก หากปราศจากการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน ที่ช่วยกันต่อยอดพัฒนา รักษาคุณค่าเดิมให้คงอยู่ พร้อมสรรสร้างสิ่งใหม่ๆ เพื่อเสริมให้ชุมชนของตนเอง มีความเข้มแข็ง และต่อยอดพัฒนาเติบโตต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน สนับสนุนโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร